สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมาดูสมบัติอย่างหนึ่งของสารโคเวเลนต์ที่เราต้องรู้จักแล้วก็แยกให้ออกนะคะ ก็คือสภาพขั้วของสารโคเวเลนต์มีสองตัวหลักๆก็คือสภาพขั้วของพันธะโคเวเลนต์แล้วก็สภาพขั้วของโมเลกุลโคเวเลนต์ที่เด็กๆมักสับสนกันนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะที่เราต้องดูนะคะ อันแรกก็คือเป็นพันธะโคเวเลนต์ที่เราต้องแยกออกนะ คือในส่วนของพันธะโคเวเลนต์แล้วก็โมเลกุลโคเวเลนต์ตัวแรกค่ะพันธะโคเวเลนต์นะคะ พันธะตัวเนี้ยเราจะสนใจแค่อะตอมของสองตัว เมื่ออะตอมของสารสองตัวเกิดพันธะกัน เราจะพิจารณาแค่เส้นนี้ เราจะไม่พิจารณารูปใหญ่ ไม่พิจารณาโครงสร้างใหญ่ของโมเลกุล แต่พิจารณาแค่สารสองตัวเท่านั้น ดังนั้นตัวที่จะมีขั้วหรือไม่มีขั้วอยู่ที่ความแตกต่างของค่า อี เอ็น แสดงว่าพันธะที่จะไม่มีขั้วจะต้องเป็นสารที่เกิดจากค่า อี เอ็น เท่ากัน การที่จะมีค่า อี เอ็น เท่ากันเกิดพันธะกันได้ มีกรณีเดียวคือต้องเป็นสารตัวเดียวกันนะคะ ดังนั้นพันธะโคเวเลนต์ที่ไม่มีขั้วดูไม่ยาก ส่วนใหญ่จะเป็นพันธะของสารที่เป็นตัวเดียวกัน ง่ายๆคือเป็นโมเลกุลของธาตุตัวเดียวกันนั่นแหละนะคะ เช่น ฟลูออรีน คลอรีน โบรมีน ไอโอดีน ใดๆเหล่านี้เป็นพันธะไม่มีขั้ว เพราะไฮโดรเจนจับไฮโดรเจน ไฮโดรเจนทั้งสองตัวเป็นธาตุตัวเดียวกัน มีสมบัติเหมือนกัน อี เอ็น เท่ากัน การกระจายตัวของอิเล็กตรอนเท่ากัน จึงไม่มีขั้วนะคะ ต่อไปค่ะ ที่เราจะมาดูกันคือพันธะโคเวเลนต์มีขั้ว ตัวนี้จะใช้เยอะ พันธะโคเวเลนต์มีขั้วตรงนี้เกิดจากสารที่มีค่าธาตุที่มีค่า อี เอ็น ต่างกันนะคะ ไฮไลท์ค่ะ ตัวไหนที่มีค่า อี เอ็น สูงกว่าจะแสดงขั้วลบนะคะ ยิ่งค่า อี เอ็น ต่างกันมาก สภาพขั้วก็จะแรงมาก ตามค่า อี เอ็น ที่แตกต่างกันนะคะ ครูยกตัวอย่างครูเขียนโมเลกุลของน้ำค่ะ น้ำเป็น เอช ทู โอ ใช่ไหมคะ เป็น O เป็น H เป็น H พิจารณาพันธะระหว่าง O กับ H ของแต่ละตัวค่ะ O กับ H ของตัวนี้ ใครมีค่า อี เอ็น สูงกว่า ออกซิเจน ออกซิเจนมีค่า อี เอ็น สูงกว่า ครูเขียนแบบนี้แทนสภาพขั้วได้ค่ะ เขียนเป็นลูกศร หัวชี้ไปทางฝั่งที่มีค่า อี เอ็น สูงกว่านะคะ ฝั่งขวาค่ะ O กับ H เช่นกัน สภาพขั้วตัวไหน อี เอ็น สูงกว่า ลูกศรชี้ไปทางนั้นนะคะ หรือถ้าใครไม่เขียนแบบนี้ อยากเขียนเป็นเดลต้าก็ได้ ตัวที่มีขั้วจะแสดงเป็นอย่างนี้ ประจุลบ แต่ถ้าตัวไหนที่ เอ่อ เดลต้าที่เป็นลบอะค่ะ จะอยู่ในที่ที่มีค่า อี เอ็น สูงกว่า หรือขั้วชี้ไปทางนั้น ส่วนฝั่งตรงข้าม หรือถ้าที่มีค่า อี เอ็น ต่ำกว่า จะเขียนเป็นเดลต้าบวก เดลต้าบวก แต่การพิจารณาตัวเนี้ยค่ะ เราพิจารณาแค่พันธะ ตรงนี้เราสนใจแค่พันธะ แปลว่า ตรงนี้เป็นพันธะมีขั้ว ตัวนี้ก็เป็นพันธะที่มีขั้ว โอเคไหม ตรงนี้คือพิจารณาแค่พันธะนะคะ ต่อไปค่ะ พิจารณาโมเลกุลตัวนี้ยาก โมเลกุลมีขั้วกับโมเลกุลไม่มีขั้วต่างกันยังไง โมเลกุลที่มีขั้วไม่เหมือนกับพันธะที่ไม่มีขั้ว โอเคไหม โมเลกุลที่ไม่มีขั้วเกิดจากขั้วของพันธะเนี่ยต้องหักล้างกันทั้งหมดนะคะ แล้วก็เลยจะไม่แสดงทิศทางของขั้ว หักล้างกันทั้งหมด แปลว่าพันธะอาจจะมีขั้วได้ แต่หักล้างกันหมดแล้ว โมเลกุลนั้นจึงไม่มีขั้ว ตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง ตัวอย่างเช่น ออกซิเจน ฟลูออรีน นะคะ พวกเนี้ยเป็นพันธะที่ไม่มีขั้วอยู่แล้วนะ มันก็เลยไม่มีขั้ว แล้วก็ไม่มีสารอื่นอะมา มา มาทำให้มันเกิดขั้วที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ หรือสารประกอบไฮโดรคาร์บอนทุกตัว อันนี้เป็นเทคนิคนะสำหรับทำข้อสอบจะได้ จะได้ไม่ต้องมาพิจารณาทุกตัว ตัวเนี้ยถ้าจำได้จะดี แล้วก็กรณีที่สาม ตัวนี้พิจารณาเป็นโครงสร้างเองได้ เขาบอกว่าสารที่มีโครงสร้างพวกเนี้ยมักจะเป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้ว เช่นอะไรบ้าง เช่นเส้นตรงค่ะ เส้นตรง เพราะอะไร เพราะถ้าตัวนี้ จริงๆอาจจะมีครูเขียนอย่างนี้ดีกว่า A B B เนาะ พอถ้า B กับ B เป็นอะตอมเดียวกัน มันจะหักล้างขั้วซึ่งกันและกันหมดนะคะ ต่อไปค่ะ สามเหลี่ยมแบนราบ เหมือนกันเลยค่ะ ถ้า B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  อยู่ตรงเนี้ย สมมุติมันมีขั้วนะ สมมุติขั้วพุ่ง ขั้วทางนี้ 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 ใช้หลักการเวกเตอร์ของฟิสิกส์หักล้างกันหมด โมเลกุลไม่มีขั้ว แต่ถ้าถามพันธะ ถ้าเป็นพันธะแค่แบบ A กับ B อย่างเงี้ย A กับ B แค่เนี้ยค่ะ เป็นพันธะมีขั้วนะ แต่โมเลกุลไม่มีขั้ว ต่อไปค่ะ อะไรอีกบ้าง ทรงสีหน้า เหมือนเดิม ทรงสีหน้าตรงนี้นะ จริงๆแล้วนะ มัน มัน balance กันหมด มันกระจายออกไปทั่วกันหมดนะคะ ต่อไปอะไรอีกบ้าง พีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยม หรือทรงแปดหน้า โอเคไหม ตรงเนี้ยค่ะ ก็ เอ่อ เรียกว่าเป็นรูปร่าง เป็นโครงสร้างที่มีความสมมาตร แล้วถ้าตัวล้อมรอบเป็นตัวเดียวกัน ส่งผลให้ค่าความเป็นขั้วของเขาเนี่ย หักล้างกันจนถือว่าเป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้วนะคะ ตรงข้ามค่ะ มาดูโมเลกุลที่มีขั้วบ้าง ถ้าโมเลกุลที่มีขั้วเนี่ยเกิดจากอะไร ก็จะเกิดจากขั้วหักล้างกันไม่หมดนะคะ แล้วก็จะต้องแสดงทิศทางของขั้ว โดยค่ะ ทิศของขั้วต้องหันไปทางขั้วลบ โอเคไหมนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ตัวแรก ตัวแรกค่ะ ไฮโดรเจนฟลูออไรด์ ทิศไปทางไหน ทิศต้องไปทางตัวที่มีค่า อี เอ็น สูง ก็คือไปทางตัวนี้ ฟลูออรีนนะคะ เหมือนกันค่ะ ไฮโดรคลอริกก็ต้องไปทางคลอรีนที่มีค่า อี เอ็น สูงนะคะ ต่อไปค่ะ ให้พิจารณาสารที่เป็นมุมงอกับพีระมิดฐานสามเหลี่ยม ว่าเขามีขั้วไหมนะ ตัวที่เป็นมุมงอ ตัวที่เป็นเส้นตรงเป็นแบบนี้ สองฝั่งกระจายหักล้างกันหมด แต่ถ้าเป็นมุมงอ แม้ตัวล้อมรอบจะเหมือนกัน แต่โครงสร้างของเขาไม่ได้สมมาตรนะ พอโครงสร้างไม่ได้สมมาตรปุ๊บเนี่ย มันก็มีขั้วเกิดขึ้น โอเค ก่อนที่เราจะบอกทิศทางของขั้วได้ เราต้องเขียนโมเลกุลได้นะ ตัวแรก น้ำ น้ำมีขั้วอยู่ตรงนี้ใช่ไหม น้ำมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอยู่ตรงนี้ ขั้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไปทางพิจารณาทีละพันธะ O กับ H O ค่า อี เอ็น สูงกว่าไปข้างบน หนูดูนะ พันธะนี้มาทางนี้ พันธะนี้มาทางนี้ รวมกันแบบเวกเตอร์ค่ะ สุดท้ายแล้วทิศของขั้วก็จะพุ่งขึ้น โอเคไหม เป็นการรวมกันแบบเวกเตอร์นะ มาทางนี้ มาทางนี้ สุดท้ายพุ่งขึ้นนะคะ ต่อไป อ่ะ O กับออกซิเจนกับคลอรีน ตัวที่มีค่า อี เอ็น สูงกว่าก็คือออกซิเจน จริงๆมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวด้วย อ่ะ วาด วาด ปึ๊บ ลูกศรชี้ไปทางที่มี อี เอ็น สูงกว่า เหมือนเดิม มาทางนี้ มาทางนี้ รวมกันแบบเวกเตอร์ ทิศพุ่งขึ้น ต่อไปค่ะ ปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้ ฟอสฟอรัสกับคลอรีน ใครมี อี เอ็น สูงกว่า คลอรีนค่ะ มาทางนี้ ลง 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 จริงๆมันมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนอะ มันเลยหน้าตาแบบนี้ ลง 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 สุดท้าย ทิศก็พุ่งลง นะคะ โอเค ไปเร็วๆเลย ต่อไป วาดโครงสร้างให้ได้แล้วถึงจะได้ทิศทางของขั้วนะ จะเป็น H C ตืดตืดตืด N พันธะเท่าไหร่ไม่มีผล แค่สุดท้ายมันเป็นรูปร่างเป็นเส้นตรงนะ แล้วก็ตัวไหนมีค่า อี เอ็น สูงกว่า H กับ C C มีค่า อี เอ็น สูงกว่า C กับ N ไนโตรเจนมีค่า อี เอ็น สูงกว่า ทิศของขั้วก็จะมาทางนี้นะคะ ต่อไป แล้วก็ O นะคะ ไฮโดรเจนกับคาร์บอนมาทางคาร์บอน ไฮโดรเจนกับคาร์บอนมาทางคาร์บอน คาร์บอนกับออกซิเจนมาทางออกซิเจน ตรงเนี้ยสองตัวเนี้ยค่ะ เขาจะหักล้างกันไปแล้ว เพราะว่ามาทางนี้ถูกไหม มาทางนี้ มาทางนี้ ก็คือพุ่งมาทางนี้ แล้วก็รวมไปทางออกซิเจนทางนู้นนะคะ ก็จะได้ทิศของขั้วมาทางทิศนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ เห็นไหมว่าถ้าหนูวาดโครงสร้างวาดโมเลกุล รูปร่างโมเลกุลไม่ได้ หนูจะทำเรื่องนี้ต่อไม่ได้ ดังนั้นรูปร่างโมเลกุลสำคัญมากนะคะ ไปทบทวนมาดีๆนะ อ่ะ คลอรีนกับคลอรีนถูกไหม คลอรีนมาทางนี้ คลอรีนมาทางนี้ พุ่งมาทางนี้กับพุ่งมาทางนี้ ตัวนี้มันหักล้างกันไปแล้ว พุ่งเนี่ย พุ่งมาทางข้างบน พุ่งเฉียงขึ้นกับพุ่งเฉียงลงสุดท้าย เนาะ รวมกันแบบเวกเตอร์ปุ๊บ มาริมนี้นะคะ โอเค สุดท้ายค่ะ มาดูประโยชน์ของสภาพขั้วโมเลกุลกันบ้าง สภาพขั้วของโมเลกุลอะไรบ้าง ที่ต้องรู้นะคะ โมเลกุลมีขั้วนำไฟฟ้าได้ Keyword ก็คือถ้าตัวไหนแตกตัวเป็นไอออนได้ตัวนั้นก็จะนำไฟฟ้าได้นะคะ การละลายค่ะ ขั้วเหมือนกันละลายด้วยกันได้ดี ขั้วต่างกันก็จะละลายกันไม่ได้ เหมือนกัน ตัวที่จะละลายในน้ำได้ น้ำมีขั้วไหม น้ำมีขั้ว ตัวที่จะละลายในน้ำได้ก็ต้องเป็นโมเลกุลมีขั้ว ในขณะที่ตัวที่เป็นโมเลกุลไม่มีขั้วก็จะละลายกันได้ในตัวที่ไม่มีขั้วเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้เราเลือกสารที่เอาไว้เป็นตัวทำละลายได้นะคะ ในเรื่องต่อๆไปนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ